ตอนนี้นะครับเราก็อยู่กันที่สนามพีระแล้วนะครับ เมื่อสักครู่นี้เราเพิ่งออกมาจากโรงแรมนะครับ ทานข้าวทานอาหารเรียบร้อยนะครับ ก็ทาง TOYOTIRES ดูแลให้นะครับ เรื่องอาหารเรื่องที่พักนะครับ ดูแลดีมากๆผมชอบมากๆนะครับผมแล้วตอนนี้เราก็อยู่กับพี่พีระแล้ว พร้อมจะทดสอบยาง Open Country A T สาม แล้วครับผมวันนี้ดูด้วยโอ้โหมืดมาเลยนะครับ จะรอดไม่รอดไม่รู้นะครับ แต่ว่าเดี๋ยวเราจะพาไปดูกันเลยว่าประสิทธิภาพของ Open Country A T สาม ตัวใหม่ล่าสุดจะเป็นยังไงครับ ไปรอชม ตอนนี้นะครับก็รถมาแล้วเรียบร้อยนะครับกำลังจะลงไปทำการทดสอบ ไปดูกัน
กดดูก็ได้ครับจะ ดูว่ามี หินที่มันดีดหรือเปล่า คือเขาออกแบบมาให้มันสลัดหินนะครับ คือไม่ไม่เก็บหินมาในดอกยางแล้วดีดตีสูงครับ
ครับ
ดีดตีสูงครับ ได้ครับครับครับแต่ว่าปกติทางหินนะมันต้อง เสียงหินที่มันดีดขึ้นมา
อ่า ครับ จากการกระแทกเสียงดัง
ใช่ครับ สังเกตว่าปกติทางหินอย่างนั้นมันต้อง เสียงหินที่มันดีดขึ้นมาในซุ้มครับ
จากการกระแทกเสียงดัง
ใช่ครับ นี่ก็ลองลองกดดูครับ มันจะสไลด์ลงตาม
อ่าใช่ใช่ใช่
เห็นว่า
ก็ test drive จบเรียบร้อยแล้วครับ กับยาง Open Country A T สาม ขอบขาว เจ้าตัว Open Country A T สาม เนี่ยนะครับเขา สามารถควบคุมได้ง่ายนะครับ นิ่มด้วยนะครับ ควบคุมง่าย และในความเร็วสูงก็เอาอยู่นะครับ ไม่ร่อนเลยนะครับ ควบคุมง่ายมากๆ และสังเกตได้ว่านะครับ ในร่องยางเนี่ยจะไม่มีหินติดเลยนะครับ เพราะว่า ตัวนี้นะครับออกแบบมาเพื่อความพิเศษนะครับ สามารถดีดหินออกจากตัวยางได้นะครับทำให้หินไม่เข้าไปขัดในซอกยางนะครับผมดูตัวอย่างนะครับ มาดูตัวอย่างหน้ายางนะครับ ในนี้นะ จะเห็นได้ว่านะครับไม่มีเศษหินเลยทั้งเล็กทั้งใหญ่นะครับ สลัดออกทั้งหมดนะครับ ตอนที่เราวิ่งเนี่ยจะได้ยินว่าหินเนี่ยมันจะตีได้ใต้บังโคลนนะครับ เพราะว่าตัวยางเนี่ยสลัดหินออกนะครับ ออกไปจากจากทางให้หมดเลยนะครับ มาพูดถึงความรู้สึกนะครับ หลังจากที่เราไป test drive กันมาดีกว่านะครับ คือรถเนี่ยคุมง่ายมากๆนะครับ ยางขับสบายมากๆนะครับ และมั่นใจด้วยนะครับ เพราะว่ารอบแรกเนี่ยผมลอง survey ดูแล้วนะครับ เส้นทางเป็นยังไงนะครับ อะไรเป็นยังไงนะครับ มีจุดตรงไหนบ้างที่ต้องเบรกต้องคันเร่ง ต้องเติมคันเร่งนะครับ รอบที่สองนะครับ ผมเลยยัดเข้าไปอีก เติมความเร็วเข้าไปอีก ดูซิว่ามันจะคุมได้ไหมนะครับ และสรุปว่ามันคุมได้ครับ ในส่วนของตัวยางนะครับ ตัวยางเนี่ยยึดเกาะถนนได้ดีนะครับ ไม่ว่าจะทางเอ่อทางถนนดำนะครับ หรือว่าจะเป็นทางหินนะครับ หรือว่าจะเป็นทางลาดลงนะครับ ตัวยางเนี่ยสามารถควบคุมได้ดีเลยนะครับ และในทางถนนดำนะครับ มีเสียงเงียบมากนะครับ ไม่รบกวนเข้าห้องโดยสารเลยนะครับ และอย่างที่บอกไปนะครับผม ตัวยางเนี่ยมี ความสามารถพิเศษของมันคือดีดหินออกจากตัวยางได้นะครับ เลยทำให้การที่ เลยทำให้การที่เราขับบนถนนดำนะครับ ไม่มีเสียงเลยแม้แต่น้อยนะครับ
Star Wars นะฮะวันนี้นำทัพมานะฮะเฟี้ยวฟ้าวนะฮะฟองแฟงนะครับ
ทาง โตโยต้านะครับเขามีกิจกรรมให้เล่นด้วยนะครับ นี่สังเกตได้ว่าเขาจะให้ใบพาสปอร์ตมาอย่างนี้นะครับ จะมีด่านให้เล่นนะครับ เป็นเกมนะครับ มีทั้งหมด สาม ด่านนะครับ และจะได้ชิงเงินรางวัลด้วยนะครับ ในวันนี้ก็มีธีมด้วยนะครับธีมอวกาศจะเห็นได้ว่าหลาย ๆ คนเนี่ยแต่งชุดมานะครับ เพราะว่ามีเงินรางวัลนั่นเองนะครับ มีของแจกด้วย แล้ววันนี้มีงานคอนเสิร์ตของโปเตโต้ด้วยนะครับ น่าจะสองทุ่มนะครับ เดี๋ยวไปรอดูกันเลย เดี๋ยวพาไปชมบรรยากาศกันด้วยครับ
อ่ะจบแล้วเหรอจบแล้วนะบอลนะครับ สวัสดีท่านด้วยนะครับ ต่อไปนะครับชิจิโออิฮาระนะครับ General Manager Thai Sales Department นะครับชั่นครับ จาก Toyota Corporation วันนี้ท่านก็หลุดมาจากเอ่อ Star เอ่อ Thai Sales Department นะครับ จาก มารูเบนี่นั่นเองนะครับโตโยต้า Sales and Marketing มาเลเซียประเทศมาเลเซียนะครับ
ความมันคือพรหมลิขิต ที่ใครขีดไว้ให้กัน สักครั้งที่ยอมได้ไหม ช่วงชีวิตฉันที่ขาดเธอเหมือนจะตายหัวใจมันทนไม่ไหว คอยเรามองร้องหาว่าเธออยู่ไหนและเป็นอย่างไร กลับมาหาฉันได้โปรดเธอนะคนดีต่อจากนี้เธอเคยร้องไห้ เธอไม่ต้อง
Toyota.